ลองเล่นเกม ROV กับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่นะฮะ จากแบรนด์ Infinix อย่าง Infinix Smart แปด ตัวที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เป็น แรม สาม ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์เท่านั้นนะครับผม เราลองมาดูกันครับว่ามันจะลื่นไหลและมีความเสถียรขนาดไหน ลองมาชมกันเลยครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน You have been defeated.
นี่ขนาด รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ยังเสถียรขนาดนี้นะฮะ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ไม่ต้องพูดถึงเลยครับผม ณ ตอนนี้สินค้าพร้อมส่งนะครับ